ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร 063-078-4999 Line @sri_999
กลหัวทหารไทยกลาโหมเขมรแถลงเตือนหลายครั้งแล้วไม่ฟัง ลั่นไม่ยอมอีกแล้วประกาศแลกชีวิตจะตอบโต้อย่างสาสมที่สุด จากกรณีที่มีทหารไทยค่ะจำนวน 5 นายเหยียบกับระเบิดบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา เวลาประมาณ 16:55 น.ของวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้จ่าสิบเอกพิชิตชัยบุญชูล่าได้รับบาดเจ็บข้อเท้าข้างขวาขาด และมีกำลังพลได้รับบาดเจ็บอีก 4 นายต่อมากองทัพบกได้มีการออกมาประณามว่าเป็นการกระทำของฝ่ายกัมพูชาที่แอบเข้ามาลอบวางระเบิดในพื้นที่ฝ่ายไทย ซึ่งจากเหตุการณ์กำลังพลของกองทัพบกจากชุดลาดตระเวนกองพันทหารราบที่ 14 ประสบกับทุ่นระเบิดบริเวณห้วยบอน ช่องอ่านม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นแนวพื้นที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชาส่งผลให้กำลังพลของกองทัพบกได้รับบาดเจ็บรวมกันทั้งสิ้น 5 นาย โดย 1 นายขาขวาได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังจากที่มีการเหยียบกับระเบิด และอีก 4 นายมีอาการแน่นหน้าอกหูอื้อจากแรงสั่นสะเทือนของแรงระเบิด ปัจจุบันอยู่ระหว่างการรับการรักษาอย่างเร่งด่วน ณ โรงพยาบาลน้ำยืน ผู้บัญชาการทหารบกจะมีการลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์ และดูแลให้กำลังใจผู้บาดเจ็บ พร้อมกับมีการสั่งการให้กำลังกองทัพภาคที่ 1 กองทัพภาคที่ 2 และกองกำลังส่วนต่างๆ เตรียมพร้อมปฏิบัติการตามแผนจักรพงศ์ภูวนาถเมื่อสั่ง กองทัพบกขอประณามอย่างรุนแรงต่อการกระทำอันไร้มนุษยธรรม ซึ่งละเมิดต่อหลักมนุษยธรรมสากลและข้อตกลงระหว่างประเทศ อันเกิดขึ้นภายในเขตราชอาณาจักรไทย โดยเป็นการกระทำของฝ่ายกัมพูชา และขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยถือเป็นการกระทำที่เป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรงต่อสันติภาพและเสถียรภาพบริเวณชายแดนระหว่างสองประเทศกองทัพบกขอยืนยันว่าจะใช้ทุกกลไกที่มีอยู่ในการดำเนินการตามกรอบที่เหมาะสม เพื่อปกป้องความปลอดภัยของกำลังพลและประชาชนชาวไทยมิให้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้อีกต่อไป ล่าสุดวันนี้ 24 กรกฎาคม 2568 พลโทหญิงมาลีโสเจียตา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา มีการแถลงปฏิเสธข้อกล่าวหาของฝ่ายไทยที่พาดพิงถึงกัมพูชา จากกรณีที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากกับระเบิดบริเวณหมู่บ้านอานแซะตำบลเจียงซาน อำเภอเจียงซาน จังหวัดพระวิหาร ประเทศกัมพูชากระทรวงกลาโหมของกัมพูชาขอแถลงปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลของฝ่ายไทยในกรณีที่ทหารไทย 5 นายได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดณพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งตั้งอยู่ภายในราชอาณาจักรกัมพูชา กัมพูชาได้มีการย้ำเตือนฝ่ายไทยอยู่หลายครั้งแล้วว่าพื้นที่เหล่านี้ยังคงมีกับระเบิดหลงเหลือจากสงครามเป็นจำนวนมากซึ่งยังไม่สามารถเก็บกวาดได้หมดและได้เรียกร้องให้ฝ่ายไทยหลีกเลี่ยงการดำเนินการที่ขัดต่อข้อตกลงร่วมกันว่าด้วยการใช้เส้นทางลาดตระเวนตามบันทึกความเข้าใจปี 2000 เป็นเรื่องที่น่าเสียใจอย่างยิ่งที่ฝ่ายไทยไม่เพียงแต่ไม่ยอมรับผิดในพฤติการการรุกรานของตนเองแต่ยังกล่าวหากัมพูชาว่าละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศทั้งที่แท้จริงแล้วกัมพูชาเป็นผู้เสียหายที่ไม่ได้รับความยุติธรรมจากการละเมิดของฝ่ายไทยกระทรวงกลาโหมและกองทัพกัมพูชาจะยังคงดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลกัมพูชาในการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและได้เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ในการปกป้องอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนและความมั่นคงของประชาชนโดยจะไม่ยินยอมให้ประเทศใดๆเข้ามารุกรานดินแดนโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะต้องแลกด้วยสิ่งใดก็ตามขณะที่ในวันเดียวกันค่ะสำนักข่าว Khmer Times ได้มีการรายงานว่ารัฐบาลกัมพูชาประกาศลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับไทยสู่ระดับต่ำสุดเพื่อตอบโต้มาตรการของไทยที่ลดความสัมพันธ์กับกัมพูชามาตรการดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลไทยโดยรักษาการนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยได้มีการประกาศลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชาหลังจากเกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับทุ่นระเบิดอีกครั้งทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณชายแดนที่เป็นข้อพิพาทซึ่งนับเป็นครั้งที่2แล้วนอกจากนี้ Khmer News ค่ะได้มีการรายงานว่าสมเด็จฮุนเซนได้มีการประกาศแล้วว่าสงครามกับไทยในครั้งนี้จะไม่ใช่แค่การป้องกันตัวเท่านั้นแต่จะมีการโต้กลับด้วยกัมพูชาได้มีการเตรียมความพร้อมทางทหารไว้เรียบร้อยแล้วอย่าอ้างว่าตนไม่มีเจตนารุกรานกัมพูชาเพราะไทยจะได้รับการตอบโต้แบบสาสมที่สุด
คือวันนี้เนี่ยนะมาชวนทำบุญเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกและจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่สระแก้วไม่ได้เอามาขายนะครับเอามาแจกสำหรับผู้ทำบุญและท่านยังได้ใบอนุโมทนาบัตรไปลดภาษี1เท่าและสำหรับบริษัทห้างร้านบริษัทท่านได้กำไรเยอะๆร่วมทำบุญสัก100,000เอาเสื้อไปเลยเป็น100ตัว
ค่ะ เจ้าของ 200 ตัวเลย
เขาไม่อยากค่าใช้จ่ายนะเขามอบไปเลยเขาทำเขาอยากจะเผยแพร่เสื้อที่มีความหมายคุณค่าที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ